นะเหมือนที่ผมลง นะครับ แล้วก็ขึ้นตรงที่มันไม่ยากก่อนนะครับ เป็นวงไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ท่าที่ไม่เคยเปลี่ยน หัวเข่า นะครับ หัวเข่ากระชับไปที่รถนะครับ ตอกกลางเหมือนเดิมนะครับ สายตามองไกลเหมือนเดิม เบรกนะครับ ขาลง ต้องเนียนๆเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมบอกอ่ะ ความจริงแล้วเรื่องของการขี่รถมันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนนะไม่ใช่เรื่องของความห้าวนะครับ เราต้องละเอียดทุกอย่างนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ พอรู้สึกว่าล้อหน้ามันลื่น นะครับปล่อยเบรกหน้าเหลือเบรกหลังไว้แต่ อย่าให้มันไหลเร็วเกินที่เราจะควบคุมได้นะครับ ให้มันมาพอดีที่เราจะ control ได้ นะครับ สายตามองไกลไว้นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวเลย นะครับ ผมขี่คันนี้ผม เมื่อเช้าที่คว่ำเพราะว่ามันเกียร์มันเปลี่ยนเอง พอมัน drift ไปแล้ว มันเปลี่ยนเกียร์สองเองมันใช่ไหมรถรุ่นเนี้ย ถ้าจะไม่ให้มันคว่ำจะ drift เล่นต้อง ให้กด manual แล้วล็อกให้มันอยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับ ผมลืมไปก็เลยเสียฟอร์มเล็กน้อย ไม่เป็นไร เจ้าของยังไม่เห็น นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์เดียว นะครับ แล้วลงมาสายตามองไกลๆลงทางที่ง่ายตรงนี้ก่อนนะครับ ลงมาตรงผมแล้วขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา pylon วางให้นะครับ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นที่อื่น ได้อีกเดี๋ยวพาขี่รถไต่ถัง โอเคนะครับเตรียมรถมารอข้างบนเดี๋ยวนะปล่อยลงตรงนู้น